Loneliness I call mine แล้วเราเลยเลยเลยรู้สึกว่าในกลางคืนนั้นในความมืดนั้น อยากจะจูบหรืออยากจะกอดหรืออยากจะอยู่กับคนที่เรารักและอยู่ไม่ได้ เหลือแต่สิ่งที่สัมผัสได้คือความทรงจำของเธอ เลยใช้คำว่า ฉันจูบหรือสัมผัส ความทรงจำของเธอ ลองนึกถึงเธอเป็นรูป และเหลือแต่รูปที่จะกอดที่จะหอมแก้ม หรือที่จะสัมผัส ในภาษาอังกฤษคำว่า kiss มีความหมายกว้าง สามารถอบอกได้ว่าเป็นการจูบ เป็นการหอมแก้ม เป็นการสัมผัส หรือบางครั้งรถชน และรถชนนิดๆอาจจะบอกว่าไม่เป็นไร แค่ได้ kiss เสียเงินเหมือนกัน I kiss your memory in the colored night บอกว่าฉันจูบฉันสัมผัสกับความทรงจำของเธอ เพราะเราเหลือแค่นั้น kiss เป็นคำที่เราใช้ได้กว้าง อย่างที่บอกเป็นเป็นคำง่ายๆก็ได้ เรารักกันเราจูบกันหอมแก้มกัน หรือเราสัมผัสอะไรเล็กน้อยนิดๆไม่เต็มที่เวลารถชนกันนิดๆอาจจะใช้คำว่า kiss หรือเวลาตีพูลหรือคนไทยเรียกตีสนุกเมื่อลูกลูกโดนอีกลูกหนึ่งนิดนิดไม่อยากให้โดนหนักๆ อาจจะบอกว่าแค่ kiss ก็พอแล้ว ใช้ได้เลย I kiss your memory in the colored night ในช่วงกลางคืนที่มีสีหลากหลาย ความหมายนี้คือในความมืดนั้นในความทรงจำของเรามีสีหลากหลายที่เป็นของเธอที่เป็นเพื่อนเราในช่วงกลางคืน หรือในช่วงกลางคืนที่มีแสงสีรอบตัวน่าจะสนุก แต่เราไม่สนุก In the colored night I kiss your memory in the colored night. I hear your voices. ฉันได้ยินเสียงพูดของเธอ แต่ใช่ถ้าใช้คำว่า voice ไม่มีตัว s voice ตัวเดียวอันเดียว อาจจะแปลว่าได้ยินเสียงพูดของเธอ แต่ถ้าใช้คำว่า I hear your voices มีเสียงหลากหลาย แปลว่าอันหนึ่งยุ้ยคนนี้ที่พูดถึงมีเสียงตลกหลายหลายเสียงชอบแซวผมชอบพูด ร้องเพลงก็เพราะ เพราะฉะนั้นเขามีเสียงหลากหลายที่ผมคิดถึง และผมเลยใช้คำว่า I hear your voices ในเวลาเดียวกันในภาษาอังกฤษคำว่า voices สามารถแปลว่าเสียงหูแว่วหรือเสียงหลอนหรือภาพหลอน ผีหรือสิ่งที่จะมาหลอกเรา ภาพที่เราเห็น เราเรียกได้ว่าเป็น voices เป็นสิ่งที่มารบกวนสติเรา เราเลยบอกคำว่ามันได้ยินเสียงแว่วของเธอหลากหลาย เลยตอบว่า oh that I might oh that I might โอ้ถ้าฉันได้ อยากให้เป็นไปได้ ในภาษาอังกฤษถ้าใช้คำว่า oh that I might แปลว่าเป็นไปไม่ได้ แต่หวังอยู่ ฝันอยู่ อยากได้ Oh that I might have a glass of water. โอ้ ถ้าฉันมีน้ำสักแก้วหนึ่ง จะดีมากเลย Oh that I might Oh that I might และเลยเข้าสร้อยที่ร้องเมื่อกี้ตอนเปิดรายการว่า See you laugh with me again เห็นคุณ เห็นภาพ คุณหัวเราะกับผมอีกครั้งหนึ่ง ยุ้ยหัวเราะเก่ง และชอบเวลาหัวเราะกับเรา ทั้งตัวเขาจะสั่น และเรานึกภาพนั้นได้ชัด โอ้ ถ้าได้เห็นนะ อีกครั้งหนึ่งเห็นคุณหัวเราะกับฉัน ในภาษาอังกฤษคำว่า laugh with สำคัญที่เราใช้คำว่า with ถ้าใช้คำว่า laugh at มีความหมายเหมือนกับหัวเราะเยาะ แต่ถ้า laugh with หัวเราะด้วยกัน กลายเป็นสำนวนสำหรับคนอเมริกันเวลาทำอะไรและพลาดและคนหัวเราะ หัวเราะเยาะจะชอบเถียงว่า เฮ้ย laugh with me don't laugh at me laugh with me don't laugh at me หัวเราะกับฉันนะ อย่าหัวเราะเยาะฉันนะ เพราะฉะนั้นผมบอกว่า โอ้อยากจะเห็นเธอหัวเราะกับฉันอีกครั้งหนึ่ง again เราใช้คำว่า again เยอะในเพลงนี้ อีกครั้งหนึ่ง Hear you laugh with me again ได้ยินเสียงเธอหัวเราะกับฉัน อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง และบอกว่านอกจากได้เห็นเธอหัวเราะ ได้ยินเธอหัวเราะ อยากจะสัมผัสมือเธอ อยากจะได้จับมืออีกครั้งหนึ่ง มือยุ้ยเป็นมือที่สวยมากสำหรับเรา นึกบางเส้นยังจำได้ เราก็เลยคิดอยากจะจับอีกครั้งหนึ่ง สัมผัสอีกครั้งหนึ่ง Touch your hands and hold them near uh, hold them near หมายถึงเอามาใกล้เรา เอามาใกล้เรา เอ่อ เวลาอยู่รู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี ชอบดึงมือ ดึงมือเธอ ดึงมือเธอ และดึงมาใกล้ตัวเรา และบอกว่าทุกอย่างจะโอเค เพราะฉันอยู่นี่ตรงนี้ Touch your hands and hold them near I miss you here ฉันคิดถึงคิดถึงเธอตรงนี้ ในภาษาอังกฤษถ้าใช้คำว่าฉันคิดถึงเธอ มีน้ำหนักมีความหมาย แต่ถ้าเติมคำว่า here มันยิ่งหนักกว่าว่าไม่ใช่คิดถึงเฉยๆ แต่คิดถึงตรงนี้เลย ตอนนี้เลย อยากอยากให้เธออยู่ที่นี่เลย เราก็เลยแต่งเพลงขึ้นมา และเราใช้คอร์ดง่ายๆ ที่ร้องว่า In the darkness of this space and time, loneliness I call mine. Kiss your memory in the colored night. Hear your voices, oh that I might hear you laugh with me again. Hear you laugh with me again. Touch your hands and hold them near. I miss you here. I miss you here. แล้วเวลาเราคิดถึงใคร เราชอบว่าตัวเองเนาะว่าเราพลาดทำไมเราพลาด เราเลยแต่งเนื้อเพลงขึ้นมาว่าคำพูดเหมือนบทเรียน ที่ฉันไม่ยอมเรียนรู้ หมายถึงมีคนเตือน ตัวเธอเองก็เตือน แต่เราไม่ยอมเรียนรู้ เลยใช้คำว่า words like lessons I haven't learned และแต่ละวันที่ผ่านมาหลังจากนั้น มันผ่านไปเร็ว มันหมุนไปเร็ว เวลาเราควบคุมไม่ได้ คิดถึงเวลานั้น เลยใช้คำว่า days like memories spin and turn แต่ละวันเหมือนความทรงจำมันหมุนเวียนไปเรื่อยๆ เราควบคุมไม่ได้มันไป บอกนึกถึงความรักที่ยุ้ยเสนอให้เราให้เลย และเราปฏิเสธ Love you offered, love I refused. ฉันปฏิเสธ ฉันไม่เอา ความรักที่คุณเสนอมา Love you offered, love I refused. และเหมือนผู้ชายเราทั่วโลกเนาะผมว่าเราเราติ้งต้องในเรื่องความรัก ผู้หญิงให้ความรัก และเราทำอะไร เรากลัว กลัวจะเสียความอิสระ หรือกลัวจะเสียอะไรก็ไม่ทราบ แต่เราชอบไปเรื่อยๆ แทนที่จะลงทุนกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงเลยเข้าไปหาความรัก ผู้ชายเราเลยวิ่งหนีจากความรักเป็นบางครั้ง เลยใช้คำในภาษาอังกฤษว่า scared of something I might lose. กลัว กลัวจะเสียอะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นคืออะไรอาจจะเป็นความอิสระ และเรากลับมาร้องสร้อยที่พูดถึงว่าอยากจะได้ยินเสียงหัวเราะของเธอ เห็นเสียงหัวเราะของเธอ อยากจะสัมผัสมือเธอใกล้ชิด คิดถึงเธอตรงนี้ หลังโซโล่เรากลับมา และเลยคิดเวลาคนหนึ่งคิดถึงใคร และแบบไม่ไหวแล้ว บอกว่าโอเคโอเคโอเค เอาอย่างนี้นะ เอาอย่างนี้นะ เราจะตกลงกันใหม่ เราจะตกลงกันใหม่ ยอมตกลงกันแล้ว ในภาษาอังกฤษเรามีคำพิเศษสำหรับการตกลงกัน เราใช้คำว่า strike a deal strike a deal ถ้าสมมตินักธุรกิจสองคนมาคุยกันและตกลงกันได้ สามารถใช้คำว่า strike a deal ก็ได้ แล้วเลยใช้คำว่า I so I strike a deal เพราะฉะนั้นฉันยอมตกลง in the whispered night ในกลางคืนที่เงียบสนิท ในภาษาอังกฤษถ้าใช้คำว่า whispered night เหมือนช่วงกลางคืนที่ถูกกระซิบมา Whispered night. So I strike a deal in the whispered night. ฉันจะยอมเรียนรู้ที่จะรักเป็น ที่จะรักเป็น ถ้าได้ ถ้าได้ในสิ่งที่อยากได้ คือตัวเธอเอง เราเลยใช้คำว่า I'll learn to love, oh that I might, oh that I might. ฉันยอมเรียนรู้ที่จะรักเป็น ถ้าฉันจะได้ และจะได้อะไร และอยากจะย้อนเวลา อยากจะย้อนเวลาเพื่อจะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพลาดไป ถึงเราแก้ไม่ได้ เราอยากจะเคลียร์บัญชี อยากจะเริ่มต้นใหม่ เราเลยใช้คำว่า อยากจะ turn back time, turn back all that is wrong. ในภาษาอังกฤษ turn back สามารถแปลได้ว่าย้อน ย้อนเวลา หรืออีกความหมายหนึ่งของ turn back คือปฏิเสธ ถ้าสมมุติทหารสู้กัน พม่ากับไทยตอนสู้กัน คนอยุธยา turn back คนพม่า คือสู้จนเขาเข้ามาไม่ได้ เราเลยใช้คำนี้เพื่อได้สองความหมายในประโยคนี้คือย้อนเวลาเพื่อแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพลาด หรืออยากจะปฏิเสธสิ่งที่เราทำมาที่พลาดไป คือไม่ให้มีเลย เหมือนไม่เคยทำ Turn back time, turn back all that is wrong. และถ้าทำอย่างนั้นได้นะ เคลียร์บัญชีทั้งหมด อยากจะทำอย่างเดียว ร้องเพลงรักนี้ให้เธอฟัง ถ้าได้นั่งร้องด้วยกัน ฟังกัน เชื่อว่ายุ้ยต้องร้องด้วย เราจะได้ร้องเป็นคู่ แทนที่จะนั่งร้องคนเดียวต้องแต่งต้องแต่งในห้องนี้ <laughs> เราเลยใช้คำว่า and sing to you this love and song มันเลยขึ้นมาหลังโซโล่แบบว่า So I strike a deal in the whispered night. I learn to love, oh, that I might turn back time, turn back all that is wrong, and sing to you this loving song. และกลับไปร้องสร้อย And see you laugh with me again. Hear you laugh with me again. Touch your hands and hold them near. I miss you here. I miss you here. I miss you here. โอ้เราคิดถึงแต่ดีใจไม่ได้คิดถึงคนเดียววันนี้ กลายเป็นว่าผมไม่ได้อยู่วันนี้ in the darkness of space and time ผมมีเพื่อนคือท่านที่กำลังดูรายการเราอยู่ แล้วแปลเกือบทั้งหมดในเพลงนี้ให้ท่านเหลือท่อนหนึ่งที่อยากจะให้ท่านเอาไปดูเอง คิดเอง แต่เราแปลเมื่อเล่นเพลงเต็มให้ท่าน คนเราทุกคนเนาะมีความรักในชีวิตหลากหลาย มีความรักที่แบบเข้ามาหาเรา มีความรักที่วิ่งหนีจากเรา มีความรักที่เราก่อสร้างเอง มีความรักที่คนอื่นบริจาคให้เรา ผมเคยรวย เคยมีคนบริจาคความรักให้ผม คือยุ้ย และความรักนั้นเคยอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้ here หรือในภาษาอังกฤษถ้าจะพูดแรงกว่านั้น right here อยู่ตรงนี้เลย และเราเสียไป เพราะเราเห็นแก่ตัวหรือว่าเราไม่ฉลาดเหตุผลร้อยแปดแต่ว่าถ้าท่านมีความสุขและมีความรักให้คนใกล้ตัว คุณอาจจะไม่ต้องร้องเพลงแบบนี้ก็ได้ ขอมอบให้ยุ้ยขอมอบให้ทุกคนที่ยังมีความรักอยู่รักษาไว้ เราจะได้ไม่ต้องร้องโดดเดี่ยวกันนะ ลองตามเนื้อเพลงและร้องด้วยกันไหม ในรายการ English by Song ผมทอดทองดี เธอและฉันกำลังอยู่ right here. In the darkness of This space and time, loneliness I call mine. Kiss your memory in the colored night. Hear your voices, oh that I might see you laugh with me again. Hear you sing with me again. Touch your hands and hold them near. I miss you here. Words like lessons I haven't learned. Days like memories spin and turn. Love you offered, love I refused. Scared of something I might lose. But now I've lost just what I need. Your voice, your touch, your hope, your love. To touch your hands and hold them near. I miss you here. Mm. So I strike a deal in the whispered night. I learn to love, oh that I might turn back time, turn back all that is wrong, and sing to you this loving song, and hear you laugh with me again. Yes. See you laugh with me again. Touch your hands and hold them near. I miss you here.
Mm. In the darkness of this space and time, loneliness I call mine.